เวลาเรามีสตินะแล้วเราทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งดูกระดูกหรือดูลมหายใจดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนเนี่ยทำกาไปเถอะแล้วค่อยรู้ทันจิตไว้อย่างบางคนดูท้องผ่องยุบนะเห็นร่างกายผ่องเห็นร่างกายยุบเนี้ยบางทีจิตมันก็ไหลลงไปอยู่ที่ท้องถ้าจิตไหลลงไปอยู่ที่ท้องได้สมถะสงบเฉยๆยไม่มีปัญญาบางคนดูท้องผ่องยุบอยู่จิตนีไปคิดเรื่องอื่นละ อันนี้ฟุ้งซ่านจิตเป็นอกุศลล้วตรงที่รู้ว่าจิตมันหนีไปนะจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาตัวนั้นจิตมีสมาธิที่ถูกต้องจะนมีสามลักษณะนะอันหนึ่งถลำลงไปเพ่งได้สมถะอันหนึ่งหลุดไปเลยไม่มีทั้งสมาธิไม่มีทั้งปัญญาอีกอันหนึ่งจิตตั้งมั่น,นแล้วสติะระลึกรู้ไม่ว่าจะรู้ลงไปในรูปธรรมหรือนามธรรมก็จะเ,เห็นไตรลักษ นั่นคือการเจริญปัญญาเพราะั้นจิตจะมีสามลักษณะลักษณะที่หนึ่งเป็นจิตที่หลงไปลักษณะที่สองเป็นจิตที่เพ่งไว้เพ่งไว้คือจิตไหลไปรวมเข้ากับรวมกรรมฐานลักษณะที่สามคือเป็นจิตผู้รู้ไม่เผลอไม่เพ่งไม่เผลอกับไม่เพ่งเงิ้ที่หลวงพ่อสอนไม่เผลอไม่เพ่งนะสอนแรกๆคนหัวเลาอเลยนะสอนอะไรของมันวะสอนหัวใจของกรรมฐานนะ หัวใจของการฝึกสมถะฝึกสมาธิฝึกให้จิตมีสมาธิที่ถูกต้อง,งอย่างบางทีบอกว่าทำไมไม่สอนพุทธโธพุทธโธเป็นแค่รูปแบบอย่างถ้าเราพุทธโธแล้วเรารู้ทันจิตพุทธโธพุทโธจิตนี้ไปคิดเรารู้จิตไปเพ่งพุทธโธนะเพ่งลงไปนิ่งว่างเลยเราก็รู้อันนี้เป็นสมถะ ให้จิตหนีไปนะลืมพุทโธคิดคิดเรื่องอื่นนะจิตพุ่งส่น้นเป็นอกุศลตรงที่จิตมันลงไปเพ่งเรารู้ทันตรงที่จิตมันเผลอไปคิดเรารู้ทันตรงนั้นแหละจิตรู้นะะนั้นจิตจะมีสามลักษณะจิตสามลักษณะเนี้นะนเป็นจิตที่อยู่ในทางสายกลางไม่เผลอไม่เพ่งแล้วจิตที่สุดโต่งไปสองฝั่งนะเผลอคือการสุขาริการทโยก เพ่งคืออัตตะกิลมัฐานิโยกจิตเผลอจะไปอาบายจิตเพ่งไปสุขติได้แต่ไม่ไปนิพพานมันได้สมาธิชนิดสงบเป็นพระพรหมได้เนี่ยที่หลวงพ่อสอนนะไม่เผลอไม่เพ่งเลยนะทํทำไมไม่สอนให้รู้รู้ไม่ต้องสอนพรรู้ทำขึ้นมาไม่ได้ ถ้าเมื่อไรเผลอแล้วรู้ว่าเผลอเมื่อนั้นรู้จะเกิดเองเมื่อไหร่เพ่งรู้ว่าเพ่งไม่ได้อยากแก้เป็นกลางรู้ว่าเพ่งด้วยความเป็นกลางไม่เกลียดการเพ่งนะผู้รู้ก็เกิดเหมือนกันเพะั้นจิตรู้เนี่ยไม่ต้องสอนเรียนรู้สิ่งที่ผิดสองอย่างนั่นนะถ้าจิตไม่สุดตรงข้างซ้ายข้างขวาข้างยอ่อหย่อนข้างตึงเครียดจิตก็เข้าทางสายกลางของจิตเอง วิธีสอนอย่างนี้ไม่ใช่หลวงพ่อคิดเองไปดูธรรมจักรกับวัตนะสูตรพระสูตรแรกเลยที่พุทธเจ้าสอนเริ่มต้นท่านสอนเรื่องไม่เผลอไม่เพ่งแต่ภาษาที่ใช้เป็นโคละภาษากที่หลวงพ่อใช้เท่านั้นเองหลวงพ่อใช้ในภาษาของคนยุคนี้เผลอรู้จักไม่เผลอมันรู้จักใช่ไหมเผลอเป็นไงเพ่งอยู่รู้จักไหมเพ่งก็รู้จักใช่ไหมถ้าหลวงพ่อบอกว่า เราอย่าทำสองอย่างนะไม่เอาการสุขาริการุโยกไม่เอาอัตตากิิมาฐานุโยกทำไม่ถูกหรอกเพราะแปลไม่ออก